สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมา ลองขับ POER สองจุดสี่ ที ดีเซลตัวนี้นะครับ หน้าตา POER ในประเทศจีนก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ตกแต่งด้วยโครเมียม นี่ ยางได้เป็นแบบ All Terrain นะครับ เป็นยางคูเปอร์ ตกแต่ง snorkel บันได นี่กันชนท้ายก็ดูแข็งแรงนะครับ และช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้ได้เป็นคอยสปริงนะครับ นี่มี กันโคลงนะฮะ นี่เลยช่วงล่างที่ คนไทยตามหา กระบะสี่ประตูคอยสปริง สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ สองจุดสี่ ดีเซล แรงม้าทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็จะพามาดู นี่ครับ อ่า เวอร์ชันจีน ต้องเติม AdBlue ด้วยนะครับ ในประเทศไทย อาจจะเป็นไปได้ว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า เครื่องยนต์นี้น่าจะมีโอกาสได้เข้าไปอยู่ใน POER Sahara ในประเทศไทยนะครับ ก็มารอดูกันนะครับว่าเครื่องยนต์ดีเซลเวอร์ชันไทยนั้นจะหน้าตาเหมือนกับที่อยู่ใน POER สองจุดสี่ ที ในจีนแบบนี้ไหมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน POER สองจุดสี่ ที นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล มาลองขับในทะเลทรายกัน ที่เราเลือกขับตัวนี้ก็เพราะว่า ทางท่านประธานที่ดูแลเรื่องตลาดต่างประเทศ พูดไว้ว่าเครื่องยนต์ดีเซลมีโอกาสที่จะ นำมาใส่ใน POER Sahara ประเทศไทยนะครับ ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้นั่นเอง ดูพละกำลังครับ กำลังเหลือเฟือครับ ไม่ด้อยเครื่องยนต์ใหญ่ๆใน รถยนต์กระบะในไทยเลยครับ นี่ ควบคุมง่ายมากพวงมาลัยเป็นไฟฟ้า ระบบช่วยเหลือทำงานดีมากครับ รถไม่มีเป๋ไม่มีหลุดเลย เจอทรายล้วนๆแบบนี้ อันนี้ traction ทำงานนะครับ กดคันเร่งตลอด โอ้ระบบช่วยเหลือทำงานดีจริงๆครับ พละกำลัง โอ้โห ไม่น้อยหน้ากระบะในเมืองไทยจริงๆครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ รอลุ้นกันครับว่า จะได้ลงใน POER ซาฮา เร็วๆนี้ไหม ขับสนุกมากๆครับ